สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้นะครับผมก็เป็นการรีวิวน้ำหอมอีกเช่นเคยนะครับผม โดยที่ว่าน้ำหอมวันนี้ที่เราจะทำการรีวิวเนี่ยจะแปลกกว่าคลิปอื่นๆนิดนึงนะครับ เพราะว่า คลิปอื่นๆเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยส่วนมากเราจะรีวิวในน้ำหอมที่เป็นน้ำหอมอาหรับไม่ก็น้ำหอมในโทนของไทยนะครับผม ที่ว่าราคาจะเข้าถึงมากกว่า แต่วันเนี้ยเป็นความพิเศษหน่อยนะครับ เพราะน้ำหอมที่เราจะทำการรีวิวเนี่ยเป็นแบรนด์จาก ผมไม่มั่นใจว่ายุโรปหรือเปล่านะฮะหรือว่าอเมริกานะครับน่าจะเป็นแบรนด์จากยุโรปนะครับผมเป็นแบรนด์ Aesop นะครับผมหรือฝรั่งเขาจะอ่านว่า Aesop นะครับ แต่เราอ่านสามารถอ่านได้จาก อีสป นะครับเพราะว่าเป็นคำเดียวกับนิทานอีสปหรือว่าอีสปของเรานะครับผมอ่านิทานอีสปนะครับไม่ได้มันไม่ได้มีแค่ที่ไทยนะครับนิทานอีสปมีไปทั่วโลกเลยนะครับความดังของนักเล่านิทานนะครับ แบรนด์ Aesop เนี่ยก็เขาจะเป็นแบรนด์เกี่ยวกับเรื่องเอ่อความสวยความงามนี่แหละครับผมจะมีหลายๆอย่างเลยนะครับผมไม่ได้มีแค่น้ำหอมนะครับ แล้วก็ผมคิดว่าน้ำหอมเขาเนี่ยคือส่วนมากจะเป็นแนวที่ว่าใช้ง่ายนะครับเป็นแนวที่ว่าใช้ง่ายนะครับทรงคือคล้ายๆกับพวกเอ่อ คล้ายๆกับเลลาโบอะไรอย่างนั้นนะครับผมแต่ที่เนี่ยคือตัวเนี้ยมันเป็นตัวแบบทดสอบทดลองนะครับผมน้องผมรุ่นน้องผมเนี่ยเขาไปซื้อน้ำหอมแบรนด์เลลาโบมานะครับแล้วก็เขาก็แถมตัวทดลองแถมครีมอะไรมาเยอะเลยนะครับทีนี้เขาก็เลยส่งมาให้ผมลองนะครับเพราะว่าเอ่อเพราะว่าเขาบอกว่า ให้ไปลองใช้ดูนะครับผมว่ามันเป็นกลิ่นเป็นยังไงนะครับผม ก็วันนี้ ตัวน้ำหอมที่เราทำการรีวิวนี้นะครับผมชื่อจะอ่านยากนิดนึงนะฮะชื่อจะอ่านยากนิดนึงนะครับ ก็ขออนุมานอ่านเป็นคล้ายๆกับภาษาฝรั่งเศสในกันนะครับอ่านว่าน่าจะอ่านว่า Virêre นะครับผมถ้าอ่านผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะครับ ผมทำการ ค้นคว้าดูแล้วเนี่ยไอ้ตไอ้ตัวเนี่ยไอ้ Virêre อะไรเนี่ยนะครับมันเป็นภาษาละตินนะครับผมที่แปลว่าเขียวชะอุ่มนะครับผมเขียวชะอุ่มทำให้เป็นสีเขียวเขียวชะอุ่มนะครับแน่นอน เมื่อแปลมาเป็นแบบนี้แล้วแล้วก็ประกอบกับสีของของแพ็กเกจเนี่ย แน่นอนไปทางโทนเขียวแน่นอนนะครับผมไปทางโทนเขียวแน่นอนเราเปิดมาเลยเนี่ยข้างในเนี่ยเขาจะเขียนไว้เลยนะครับผมเขาจะเขียนไว้เลยว่า bergamot fig green tea อ่าผมชอบความชัดเจนนะครับผมแน่นอนกลิ่นจะมีความเป็น เอ่อมะกรูดนะครับเป็น fig มะเดื่อนะครับแล้วก็ green tea ก็คือชาเขียวนะครับผมนี่ อ่าคราวนี้เขาเขียนคำอธิบายไว้นะครับ เอ่อ inspire นะครับหรือว่าแรงบันดาลใจของกลิ่นเนี่ยก็คือการที่เรานั่งอยู่นะครับผมในนั่งอยู่ใต้เอ่อต้นมะเดื่อนะครับและพร้อมกับการ จิบชาเขียวไปด้วยนะครับจิบชาเขียวไปด้วยนะครับผมอ่า นี่ชอบมากเลยนะครับ มีการอธิบายด้วยนะครับว่าว่าเอ่อ moment ของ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 การใช้น้ำหอมในประมาณไหนนะครับผม ทีนี้อ่ะมา คราวนี้เป็นเป็นแบบทดลองกลิ่นนะครับ มาในขนาด สองมิลลิลิตร นะครับผมขวดก็มาประมาณนี้เลยนะครับผม ข้างๆจะเขียนว่า Aesop นะครับ แล้วก็มีชื่อรุ่นเขียนนะครับผม เป็น Eau de Parfum นะครับผม Eau de Parfum สองมิลลิลิตร นะครับ Aesop นะครับนี่อ่า เห็นไหมครับ โอเค งั้น ก็แน่นอนนะครับ ไม่ต้องเดากันมากครับกลิ่นน่าจะไปทางโทนเขียวๆแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูว่า มันจะเป็น กลิ่นแบบไหนนะครับผมอ่าแต่ความจริงผมลองใช้ไปแล้วนะครับ ลองฉีดไปแล้ว ทีนี้มาลองดมอีกรอบหนึ่งนะครับ อยากรู้ว่า ดมจากกระดาษจะเป็นยังไงครับ เพราะว่าผมลองฉีดใส่ข้อมือไป อือหือ คือกลิ่นเปิดมาเนี่ย เขียวนำเลยนะครับผม เขียวนำคือคือคือถ้าเกิดใครที่ไม่ชอบกลิ่นเขียวเนี่ย ก็ตัวนี้ก็อาจจะดูใช้ยากนะครับผมดูอาจจะดูใช้ยากนะครับ นี่ครับผม Aesop อ่ากลิ่นเปิดมาเนี่ยเป็นกลิ่นเขียวเขียวแห้งๆนะครับ เขียวแห้งๆคือคือที่ผมลองใช้เนี่ย ไอความเขียวแห้งๆเนี่ยทำให้ผมนึกถึงพวก ฟางแห้งๆนะครับ ฟางแห้งคือฟางไม่ได้แห้งแบบ แห้งจนสีเหลืองนะครับ เป็นฟางฟางที่แห้งในระดับที่ว่ามันยังมีเขียวปนๆหน่อยๆนะครับอ่าอารมณ์นั้นเลยอารมณ์แบบว่าทุ่งทุ่งหญ้าที่ว่ามีหญ้าแห้งๆอยู่ด้วยนะครับผม ไม่เชิงว่าจะเขียวชอุ่มนะครับสำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นเขียวแห้งๆนะครับ ทีเนี้ย พอเวลาไอ้ความเขียวบางลงไปเนี่ย เบอร์กามอตมันเริ่มมาแล้วอ่าเบอร์กามอตเริ่มมาแล้วทีเนี้ยแต่ว่ามัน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 ไม่ได้มาเยอะนะฮะ ไม่ได้มาเยอะมันมาพร้อมกับกลิ่นเขียวๆอยู่นะครับกลิ่นมันยังมีความเขียวอยู่นะครับ แล้วก็ทีเนี้ย พอเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็จะมีกลิ่นชาออกมานะครับกลิ่นชาออกมานะครับ ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าคือเวลาเขาบอกว่ามันเป็นชาเขียวเนี่ยคือเขาอะ ไม่ได้ว่าใส่หัวชาเขียวที่เราไปไปกินแบบขนมปังที่ว่ามันใส่หัวชาเขียวแล้วเป็นขนมปังรสชาเขียวอะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะฮะ คือเวลาเขาใส่ชาเขียวมาเนี่ยเขาจะมักจะใส่กลิ่นชามานะครับกลิ่นชามาพร้อมกับกลิ่นที่ให้ไปโทนเขียวๆนะครับไม่ได้ใส่กลิ่นชาเขียวนะใส่กลิ่นชามาพร้อมกับกลิ่นที่เอ่อจะทำให้เราคิดไปในโทนเขียวๆทีเนี้ยเวลาเราดมเนี่ยเขาจะเลยให้เราจินตนาการว่าเหมือนเป็นชาเขียวนะครับอ่าต้องทำความเข้าใจใหม่นะเขาไม่ใส่กลิ่นชาเขียวมาเลยนะเขาจะผสมกลิ่นชากับกลิ่นที่มันไปโทนเขียวๆไปด้วยกันทีเนี้ยมันจะเอ่อทำให้เรานึกถึงไปในโทนชาเขียวนะครับผมอ่านึกถึงไปโทนชาเขียว แน่นอนนะครับ คือกลิ่นชาเขียวเนี่ย มันเป็นชาที่เราจิบแล้วจะเรารู้สึกสบายใจนะครับ อย่างที่อย่างที่แบรนด์นี้เขาบอกไว้นะครับ ว่าเป็นคือกลิ่นเนี่ยทำมาเพื่อให้ ให้คนที่ฉีดเนี่ยมีความรู้สึกสบายใจ มีความรู้สึกเขียวๆนะครับอ่าเขาผลิตมานะครับ เหมาะกับคนในเมืองนะครับ ที่ชีวิตเนี่ย วุ่นวายนะครับ มีแต่ตึกร้างบ้านช่อง มีแต่มลพิษนะครับ แต่เมื่อเราฉีดกลิ่นเนี่ย มันจะ ทำให้เราวูบเข้าแวบเข้าไปในสู่โมเมนต์ที่ว่า หนีเอาหนีห่างจากความวุ่นวายไปสู่ความเขียวขจีไปสู่ทุ่งหญ้า ไปสู่การมีจิบชาเขียวนะครับอ่า น้ำหอมเนี่ยเหมาะกับคนที่ว่าเบื่อกับความวุ่นวายความฉูดฉาดนะครับ เหมาะกับคนที่ต้องการความเงียบสงบ ความเขียวขจีนะครับ ผมจะได้อยู่กับตัวเองนะครับผมอ่าตัวนี้ นะครับ แน่นอนนะครับผมกลิ่นตัวเนี้ยอย่างที่บอกไปว่า มันเป็นกลิ่น ที่ว่าแนวสดชื่น ฉะนั้นนะครับ ไม่ใช่กลิ่นที่ว่าจะไปตะโกนนะครับ ไปเรียกร้องคำสนใจในที่ที่มีผู้คนเยอะๆนะครับผม ตัวเนี้ยจะเป็นกลิ่นที่ฉีดแล้วนะครับทำให้คนฉีดนั้นสงบนะครับผม ไม่ใช่ฉีดแล้วไม่อยากสงบนะ คนที่อยากให้คนอื่นมาสนใจแบบกลิ่นน้ำหอมแรงๆเนี่ย อันนั้นคือไม่อยากสงบแหละ ถ้าเราไปฉีดน้ำหอมฉูดฉาดแล้วบอกว่าเราอยากจะสงบ อันนี้มันคงคงเป็นอะไรที่ขัดกันนะครับ อันนี้ฉีดแล้วจะสงบนะครับผม ทีนี้อ่า ผมเคยฉีดลงผิวแล้วนะครับ บอกได้เลยว่าหอมมาก ไอตอนปลายที่ว่าเขียวมันเริ่มจางไปแล้วเนี่ย ใครที่ว่าเกลียดเขียวๆเนี่ย ให้มองข้ามตอนเปิดไปก่อน ตอนเปิดนี่เขียวจริงๆนะครับ แต่ว่าเวลาหลังจากเปิดไปสักพักหนึ่งไอ้พวกเวลากลิ่นเบอร์กามอตกับกลิ่นชามัน blend ด้วยกันเนี่ย ตอนปลายๆหรือว่า base เนี่ยคือชาหอมมากๆนะครับ เป็นตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าชาหอมมากๆ ทีเนี้ยตัวเนี้ยจะถามว่าคล้ายตัวไหนนะครับ จะถามว่าคล้ายตัวไหน ตัวนี้จะไปคล้ายกับตัวเตอูหลงของอามานี่นะครับผม ไปคล้ายกับเตอูหลงของอามานี่และก็ไปคล้ายกับแบรนด์ไทยนะครับ ที่เป็น คือกลิ่นจะคล้ายๆกับเตอูหลงก็คือแบรนด์ไทยของเอ่อมัทฉะหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ ของแบรนด์ Scent Story นะครับ จะไปทายไปโทนนั้นนะครับ ใครที่อยากลอง ใครที่อยากลองนะครับกลิ่นจะไปโทนนั้นจะไปคล้ายเตอูหลงกับมัทฉะหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับผมสามารถหาซื้อกันได้นะครับผม ทีนี้อ่า ตัวนี้เหมาะกับใครหนึ่งเลยเหมาะกับคนที่ชอบกลิ่นสบายๆนะครับ ไม่ได้ไม่เหมาะกับคนที่ชอบกลิ่นแนวฉูดฉาดนะครับ เหมาะคนกับคนที่คนชอบน้ำหอมกลิ่นสบายๆนะครับ แน่นอน ต้องรักความเขียวให้ได้ด้วยนะครับผมต้องรับความเขียวให้ได้เพราะหนึ่งมีความเขียวโผล่มาแน่นอน ไม่ใช่ซีตัสโดดๆมาพร้อมกับไม้นะครับ มาพร้อมกับความเขียวๆนะครับผมถ้ารับความเขียวได้นะครับผมก็จะรักตัวนี้นะครับผม เป็นความเขียวที่สงบจริงๆนะครับผมเรื่องการติดทนติดทนดีมากๆนะครับ ติดทนดีมากๆนะครับสำหรับตัว อีสปนี้นะครับติดทนดีมากๆ แต่การกระจายตัวอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าแน่นอนนะครับ ไม่ใช่น้ำหอมโทนที่จะไปแบบเรียกร้อง grab attention นะครับจากคนอื่นนะครับผมการติดทนดีมากนะครับ ยิ่งถ้าฉีดลงบนผิวเนี่ยมันหอมมากๆนะครับ อันนี้อยากให้ไปลองเลย ให้ไปลองไม่ใช่ลองแค่ฉีดลงกระดาษและดมนะฮะอยากให้ลองฉีดลงบนผิวลงบนข้อมือของเราเลยนะครับผมหอมมากๆ ผมลองดูราคาแล้วเนี่ยมันอยู่ใน range ประมาณ สี่พัน ถึง หกพัน อะไรประมาณนี้นะครับ ก็สามารถไปหาซื้อกันได้นะครับ เป็นแบรนด์ที่ ทางยุโรปเนี่ยเขาฮิตเหมือนกันนะครับ ผมเคยดูสัมภาษณ์ของของของนักรีวิวน้ำหอมต่างประเทศเนี่ยเขาไปสัมภาษณ์คนที่เดินทั่วไปเนี่ยฝรั่งเนี่ยชอบตัวนี้มากนะครับ ชอบแบรนด์นี้มากนะครับ แบรนด์ Aesop เนี่ยนะครับ ก็ที่ไทยเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะครับ แบรนด์ Aesop นี้นะครับผม ก็ ใครนะครับที่ชอบน้ำหอมแนวเขียวๆสบายๆนะครับ สามารถหาซื้อได้นะครับผมก็วันนี้ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมและรับฟังนะครับ อย่าลืมนะครับ ใครอ่านออก ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็ไม่ชอบตรงไหนหรือว่าอยากให้เพิ่มเติมตรงไหนนะครับ บอกผมได้นะครับ ผมขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณครับ